เรดที่ได้รับตั๋วขึ้นเรือ เอส เอส อานูมาจากมาสกิ ได้มุ่งหน้าผ่านทางใต้ดินเพื่อมายังคุชิบะซิตี้ เมื่อมาถึงเรดจึงไม่รอช้า มุ่งหน้าไปที่ท่าเรือโดยทันที ตอนที่ หก เรือ เอส เอส อานู กัปตันเป็นอะไรหรือเปล่า เรือ เอส เอส อานูน่ะ เป็นเรือสำราญที่โด่งดังสุดๆเลยเขาบอก เธอจะเทียบท่าที่คุชิบะซิตี้แค่ปีละครั้งเท่านั้น ยินดีต้อนรับสู่ เอส เอส อานู ขออภัยนะ เธอมีตั๋วหรือเปล่า เรดหยิบตั๋วเรือให้ตรวจ เยี่ยม เชิญเลยครับ เรือ เอส เอส อานู ผู้โดยสารกำลังกระสับกระส่ายที่จะออกเดินทางไกล เธออาจจะถูกท้าทายจากพวกเขาที่กำลังเบื่อก็ได้นะ บงชู ผมเป็นบริกรบนเรือนี้ ผมยินดีอย่างยิ่งที่จะบริการทุกอย่างที่คุณต้องการ อ่า เป็นคนแนวไม่พูดสินะ ฉันเป็นแค่นักเดินทางคนเดียว เพื่อนยากของฉันก็คือโปเกมอนที่ฉันจับได้ตอนเดินทาง ลุยเลยกาดี้เพื่อนยาก ลิซาโดะฉันเลือกนาย กาดี้ โปเกมอนลูกหมา ประเภทไฟ เป็นมิตรและซื่อสัตย์ จะพยายามไล่ศัตรูออกไปด้วยการเห่าและไล่กัดอีกฝ่าย ลิซาโดะใช้ท่าข่วน กาดี้ใช้ลูกไฟ ลิซาโดะข่วนอีกรอบ เผาด้วยท่าลูกไฟเลยกาดี้ ข่วนปิดฉากเลย เพื่อนของฉัน เธอควรจะดีกับเพื่อนนะ
เธอดูเหนื่อยนะ พักสักแป๊บดีไหม ฉันดีใจที่เห็นทุกคนดูสดชื่นและร่าเริงนะ
นี่เธอเจ้าลูกหมาอวดดี กล้าดียังไงมาบุกในห้องของฉัน ฮึมเธอนี่มันหยาบกระด้าง ไม่มีมารยาทเอาเสียเลย ฉันอยากอยู่คนเดียว ออกไปได้แล้ว
มาริกรคะหนูขอพายเชอรี่ที่หนึ่งค่ะ
เรือสำราญห้องโลกนี่มันช่างสง่างามและสะดวกสบายจริงๆ
หนูไปเที่ยวกับผู้คุรินอยู่เสมอเลย หนูไม่มีทางออกจากบ้านแน่ถ้าไม่มีเขา
ฉันรักโปเกมอน แล้วนายล่ะ ว้าว นายเก่งจังเลย
ฉันเดินทางรอบโลกด้วยกันกับลูกๆ ฉันสะสมโปเกมอนพวกนี้จากทั่วโลกเลย เอ้าไม่นะ ฉันลงทุนไปรอบโลกพวกมันเลยนะ เธอทำร้ายน้องๆของฉัน ฉันขอสั่งให้เธอพาพวกมันไปรักษาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ซะ
ฟังนะฟังนะ ฉันขอเป็นเพื่อนกับนายหน่อยสิ แล้วเราจะได้แลกโปเกมอนกับทำเรื่องอื่นๆได้ไง ฉันเป็นสายลับของตำรวจโลก ฉันกำลังแกะรอยแก๊งล็อกเก็ตอยู่ พวกมันทำแต่เรื่องไม่ดีทั้งนั้น โกริกี้เพื่อนฉันน่ะแข็งแกร่งสุดๆไปเลย เขามีแรงมากพอจะยกหินก้อนใหญ่ได้ด้วย เข้ามาเลย ฉันขอเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของกะลาสีเลย เมโนคุราเกะ ฉันเลือกนาย เมโนคุราเกะ โปเกมอนแมงกะพรุน ประเภทน้ำและพิษ ร่างกาย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นอวัยวะสร้างสารพิษ พิคาชู ไฟฟ้าแสนโวลต์ จิตวิญญาณของเธอจมฉันแล้ว เธอรู้ไหมเขาบอกอะไรเกี่ยวกับกาลาสีและการ battle เยี่ยม เป็นการ battle ที่ดีเลยพวก ฮ่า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 อยากเป็นกะลาสีไหมพวก เธอไปเจอฟิชชิ่งกูรูในคุชิบะซิตี้มาหรือยัง ฉันชอบเด็กกระฉับกระเฉงแบบเธอ อ้าแพ้แล้ว โปเกมอนทะเลน่ะอาศัยอยู่ในน้ำลึก เธอจะต้องใช้เบ็ดในการตกมันขึ้นมา แม้แต่กะลาสีแบบพวกเราก็มีโปเกมอนเหมือนกัน โอเค เธอไม่เลวเลย พวกเราจับโปเกมอนทั้งหมดตอนออกทะเลกันน่ะ สวัสดีคนแปลกหน้า ฉันเดาไม่ได้หรอกนะว่าเธอมาจากทะเลหรือว่าบนเขา แต่มาคุยกันก่อนสิ โปเกมอนทุกตัวของฉันมาจากทะเล บ้าเอ้ย ฉันปล่อยตัวนั้นหลุดไป ฉันจะทำให้เธอมาเป็นผู้ช่วยของฉันเหมือนกัน นี่เธอ ถ้าเธอแพ้เธอต้องเดินบนไม้กระดานนะ อ้า โดนเด็กเล่นเข้าให้แล้ว ตอนพวกเราออกทะเล บางครั้งพวกโปเกมอนแมงกะพรุนก็ลอยผ่านไป เรือลำนี้ เธอคือเรือเดินสมุทรหรูหราสำหรับโปเกมอนเทรนเนอร์ทั่วโลก ทุกท่าที่เราเทียบ เราจะจัดปาร์ตี้และเชิญเทรนเนอร์มาร่วมด้วย ฉันเดินทางมาไกลแสนไกล แต่ในการเดินทาง ฉันยังไม่เคยเห็นโปเกมอนตัวไหนหลับเหมือนเจ้านี่เลย มันหน้าตาประมาณนี้แหละ ดูซิว่าฉันตกอะไรได้ โปเกม่อนฉันหมดแล้ว ปาร์ตี้เหรอ ปาร์ตี้บนเรือสำราญนี่น่าจะจบแล้วนะ ดวลกับคนที่เด็กกว่าทำให้ฉันดูหนุ่มขึ้น เป็นแมตช์ที่ดี อ่า รู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ถ้าเป็นสิบห้าปีก่อน ฉันคงชนะไปแล้ว
ฉันว่าฉันไม่เห็นนายที่งานเลี้ยงนะ ใจเย็นๆหน่อยสิ เอ้าฉันชอบโปเกมอนที่แข็งแกร่งของนายมากเลยนะ ฉันน่ะอิจฉานายจริงๆ
เธอไปหาโปเกมอนที่แข็งแกร่งหรือหายากจากไหนกัน ออกมาเลยโพนิตะ โพนิตะ โปเกมอนหมาไฟ ประเภทไฟ หากได้รับการยอมรับจากโพนิตะแล้ว แม้จะจับแผงขนที่เผาไหม้ก็จะไม่รู้สึกร้อนอย่างน่าประหลาดใจ พิกาชู ไฟฟ้าแสนโวลต์ ฉันต้องคารวะเธอเลย ส่วนตัวนะ ฉันชอบโปเกมอนที่แข็งแกร่งหรือหายากมากกว่า เธอเคยไปซาฟารีในเซคิชิคุซิตี้หรือเปล่า ที่นั่นมีโปเกมอนหายากมากเลยนะ ผมกับพ่อคิดว่าซาฟารีมันเจ๋งสุดๆไปเลย ผมหวังว่าจะได้ไปที่นั่นอีก บ่องชูเรด นายอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ นี่นายถูกเชิญมาจริงดิ แล้วโปเกเด็กซ์ของนายไปถึงไหนแล้วล่ะ ฉันจับมาได้แล้วสี่สิบชนิดเพื่อน โปเกมอนหลากหลายสายพันธุ์มีเต็มไปหมด ลุยตามพื้นที่ยากแล้วตั้งใจมองหาอย่างเต็มที่เลย พีเจียน ฉันเลือกนาย พิกาชู ฉันเลือกนาย พิกาชู ไฟฟ้าแสนโวลต์ พิกาชู ดีมาก กลับมาก่อน ลิซาโดะ ฉันเลือกนาย ลุยเลยลัตต้า ลิซาโดะ ลูกไฟ รัตต้า สายหาง ลิซาโดะ ลูกไฟอีกรอบ ลิซาโดะ กลับมาก่อน ออกมาเลยพิคาชู คาเมล ฉันเลือกนาย คาเมล โปเกมอนเต่า ประเภทน้ำ หางใหญ่โตที่เต็มไปด้วยขนอันฟูฟ่อง ยิ่งมีอายุยืนยาวเท่าไหร่ สีก็จะยิ่งเข้มขึ้นเท่านั้น รอยแผลที่กระดองนั้นคือหลักฐานแสดงถึงความเป็นผู้แข็งแกร่ง พิกาชู ไฟฟ้าแสนโวลต์ ยุนเกเลอร์ ฝากด้วยนะ ยุนเกเลอร์ โปเกมอนพลังจิต ประเภทพลังจิต มีพลังจิตที่แกร่งกล้า แต่ถ้าไม่ได้ถือช้อนเงินแล้ว พลังจิตจะลดลงไปกว่าครึ่ง พิกาชู ไฟฟ้าแสนโวลต์เลย อืม ถึงยังไง นายก็ฝึกโปเกมอนของนายมาแล้วนะ ฉันได้ยินว่ามีผู้เชี่ยวชาญการตัดอยู่บนเรือ แต่แกก็แค่ตาแก่เมาเรือชัดๆ ตัวท่าตัดน่ะมีประโยชน์สุดๆเลย และใช่ มันจะต้องมีประโยชน์ นายควรจะไปดูแกหน่อยนะ เจอปืน รู้สึกขยะแยง โรคเมาเรือชะมัด เรด ลูบหลังกัปตัน ลูบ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  ขอบใจมาก ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย เธออยากจะเห็นเคล็ดลับท่าตัดของฉันละสิ ฉันคงจะโชว์ท่าตัดให้เธอดูได้อยู่หรอกนะ ถ้าหากว่าไม่แบบ อืม รู้แล้ว เธอเอานี่ไปสิ Hidden Machine ไงล่ะ มันจะสอนท่าตัดให้โปเกมอนของเธอ และเธอก็จะดูท่าตัดได้ตลอดเวลาเลยล่ะ ใช้ท่าตัด เธอจะสามารถตัดต้นไม้เล็กๆได้ ทำไมไม่ลองใช้มันตัดต้นไม้รอบๆคุชิบะซิตี้ดูล่ะ ฟู ตอนนี้ฉันก็หายเมาเรือแล้ว ฉันคิดว่าคงจะถึงเวลาแล้วล่ะ เรือ เอส เอส อนูกำลังจะออกในอีกไม่ช้า โชคดีนะ จนกว่าเราจะกลับมาคุชิบะซิตี้อีกครั้ง กัปตันของเราเป็นปรมาจารย์ดาบ เขาใช้ท่าตัดได้โคตรเจ๋งเลย ว่ากันว่าเขาสอนให้แม้กระทั่งโปเกมอนได้ด้วย ฉันรู้สึก ฉันเมาเรือ ก็เลยออกมาสูดอากาศข้างนอกเนี่ย ขัดพื้นดาดฟ้าเป็นงานที่หนักจริงๆ อาโห้ยหืมนี่เธอเมาเรือหรือเปล่า ฉันนี่มันสะเพร่าจริงๆ พ่อบอกฉันว่ามีโปเกมอนอยู่ร้อยกว่าชนิด แต่ฉันคิดว่ามันมีมากกว่านั้นอีกนะ ปาร์ตี้จบแล้ว เดี๋ยวเรือก็คงจะออกจากท่าแล้วล่ะ เอ๊ะสหาย มาเต้นจิ๊กกันหน่อยไหม เธอน่าประทับใจสุดๆ เธอว่ามีโปเกมอนกี่ชนิดบนโลกใบนี้ล่ะ คุชิบะซิตี้ เรือออกเดินทางไปแล้วครับ เรดขึ้นไปบนเรือ เอส เอส อันนู และได้รับ Hidden Machine ท่าตัดมาจากกัปตันเรือ และในคุชิบะซิตี้ยังมียิมอยู่ด้วย เพื่อที่จะไปโปเกมอนลีก คุชิบะยิมจึงเป็นเป้าหมายต่อไป หากชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามตอนต่อไป